เอาไว้ไม่วัดแทกบังดูไว้วัดปากเลยเด้อ
แค่เบิ่งมาปากมันฮะ
ปากข้างนอกมันเลย
เออปากเทิงเลยกันจะฝ่ามือนึงอีก ออกไปอีกฝ่ามือนึง
เอามาจะคอนั่นแหละเอาคอนั่น
เออขอนั้นแล้วเออขอนั้นเลยเด้อ
เอาแทกใช่เลยป่ะนี่
เออ
ติด
โอ้โห สอบทางมันง่ายพี่สอบพี่เลยนี่ลูก
วัดแล้วเมื่อกี้นี่มันสามสามท่อไม่ได้นะสามบ่อไม่ได้ต้องขยายหลุมอีกนะฮะขยายฐานมัน
Okay.
ก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมท่อไอ้ ข้างล่างนะเหลือแต่ท่อสุดท้ายนะที่มีฝาปิดนะเดี๋ยวเราจะเอาไปลงวางไว้ข้างบนกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้ครับวันนี้ผมเอาท่อขนาดเม็ดเอ่อไม่ใช่สิเมตรยี่สิบ นะฮะเมตรยี่สิบคูณห้าสิบเซนครับเป็นวงบ่อซีเมนต์นะฮะมาส่งลูกค้าครับอยู่ บ่อไม่ใช่บ่อ มาอยู่เอ่อฟาร์มหมูนะฮะฟาร์มหมูฟาร์มเลี้ยงหมูเพราะว่าลูกค้าว่าจะเอาไปทำเป็นบ่อน้ำเสียนะ
Okay.
ทั้งหมดมีสิบห้าท่อฮะเอามาเที่ยวแรกก่อนนะครับสิบท่อ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานฮะเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าจะเอาเข้าไปข้างในนะข้างในนู่นนะ ข้างในนู่นแหละเดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ก่อนนะก่อนที่เราจะเอารถเข้าไปนะครับ เข้าพุ่นที่ โอ้ แต่ว่าเสี่ยวลงไว้นี่
Okay.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังมาเบิ่งกัน <laughs> เป็นแต่มาได้เพราะว่าย่านว่าฝนตกว่าฝนตกว่าไหนว่าว่าเสี่ยวมาผัดโอ้ย มันก็เทิงยังบ่ทอยังบ่พร้อมพร้อมหมดแล้ว ตัวนี้บวกยังนี่
เบียดทั้งพี่นะ
ก็เบียดเพียวเนาะ บ่ฟรีตัวเนาะอยู่นี่เนาะ <laughs> บ่เป็นหยังดอก
เจ้าโจ๊กโจ๊กกินตายที่เที่ยวนี่
อ๋อ มาก็สิจอดไปฟัง นี่ เอาเฮ็ดได้สิถึงสัตว์เจียนี่นะ สามบ่อแม่นบ่ครับ
สามบ่ เยี่ยมนะ
ตัวนี้ตัวพุ่นแล้วสิถึงบ่วะ เข้าพุ่นได้บ่วะ
เขาพูดคันล้มเพราะว่าดินมันเอาลงมา
อืม สาม หนึ่งสองสาม เบียดพอดีเด้เนาะ
เบียดพอดี
สาม
ไว้มกไว้ ย่าน ฝนตกมันไหลสุด
เออรุดอีหลีแล้วฝนตกลงมา เดี๋ยวสิเอารถเข้ามาซะ เข้าร่องนี่แล้วนี่ มันยังจะถึงตัวพุ่น
Okay.
เบียดเบียดพี่แล้วเบียดเบียดเทิงๆพี่ละ เบียดเทิงๆพี่มา จังสิได้
มานี่บ่ถึงเด้
อยู่นี่มันสิบ่ถึงท่อสุดท้ายบ่อสุดท้ายสิบ่ถึงครับ ตัวนี้เอาหน้ามาซุบมุดเขานี่ ได้อยู่แล้ว มุดมุดเข้ามา หน้ามุดมุดเข้ามานี่ นี่เอาผ้าใบนี่แหละครับออก เอาผ้าใบนี้ออกแล้วก็ผมก็สิขี่เข้ามานี่แหละ กลัวว่าจะไม่ถึงท่อสุดท้ายนะ ตรงนู้นฮะท่อวางอยู่ มุมนู่นกับมุมนี่เลยสามบ่อ อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวเอารถเข้ามาลองดูก่อนนะฮะ เบียดเข้ามาครับรถติดข้างหน้าข้างหน้า เอาล้อหน้าไปเกยขึ้นเทิงพุ่นพอดีเลย
Wow.
ติดหมองนี่เมื่อกี้ เดี๋ยวเอาล้อหน้าขึ้นมาข้างบนฮะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะเดี๋ยวจะเอาไม้มาลองก่อนนะ
Okay.
จะหาไม้มาลองแล้วจะพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ก็โอเคครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะหย่อนลงฮะทีนี้ เราจะหย่อนลงในหลุมนะฮะเดี๋ยวจะให้เจ้าของท่อเขา ลงไปจัดแจงนะเดี๋ยวเราจะหย่อนลงไปนะฮะทีละสองเลยนะฮะ ท่อแรกครับสองท่อแรกลงไปแล้วบ่อแรก นะ เดี๋ยวเจ้าของเขาลงไปจัดแจงข้างล่างฮะ ยืดมาอีกยืดมาอีก ยืดมายืดมา ยืดออกมายืดออกมา พอ เอาสลิงลงสลิงลงก่อนสลิงลงก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวหยุดหยุด เอาเอาทางไหนครับ เอาตีนมุมเลยบ่ เอายืดมาอีกยืดมาอีก เวียงขึ้นดูจังหน่อย พอ อ่ะลงลงลง จะบ่ติดโพดบ่ อ่ะลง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  ลงเลยลงลงลงอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งปลดเด้อ อ่าพอ ไอเดี๋ยวเพิ่งไอ มันสิ มันสิบ่เอียงมันสิบ่บั่มเข้ามาบ่
ตัวบางเขาอยู่ในว่าสามอยู่ว่าได้เกี่ยวว่า
สามทอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหาแนวมาวัดดู เอาไม้ก็ได้สอดลงมาวัดเบิ่ง มันสิบ่ได้สอดออกอีกบ่
เอ้า
เอาไว้ไม้วัดแทกเบิ่งดูไว้วัดปากเลยเด้อ
แค่เบิ่งมาปากมันฮะ
ปากข้างนอกมันเลย
เออปากเทิงเลยกันจะฝ่ามือนึงอีก ออกไปอีกฝ่ามือนึง
เอามาจากคอนั่นแหละเอาคอนั่น
เออขอนั้นแล้วเออขอนั้นเลยเด้อ
เอาแทกซะเลยบ่นี่
เออ
ติด
โอ้โห สอบทางมันง่ายพี่สอบพี่เลยนี่พี่รู้ สอบแล้วกวดดินขึ้นมาพี่เลย
สอมออกจากบักจกสอมบักจกพอดีแหละ ฮะ มันมันบ่ค่าขี้หินบ่หินแห่ได้อยู่หั่น
มันบ่เป็นหินบ่อย่างนั้น
เออ
พี่สอบทางมันง่ายพี่สอบ
เป็นตาง่ายอยู่ทางนี้นะ ขี้ดินมาน่ะอยู่เทิง
ใช่แล้วบักโจกแล้ว
ได้บ่เดี๋ยวสิยกขึ้นให้ไหม หรือสิซ่อมทางไหน
เอาทางไหน
เจ้าจะเอาพูดบ่
เอาสอบทางพุ่นบ่
เอาซ่อม <laughs> ไว้ว่าถ้าพูดมันสิยากจะดอก
ว่ามันง่ายกว่า
ก็ วัดระยะฮะ ปรากฏว่า ติดครับบ่อก้นบ่อติด เอาพังพี่เป็นหยัง ก้อนบางไงได้อยู่หัน ติดจนได้เนาะ <laughs> เอาเอาข้างพี่แล้วมันจะซองง่าย
โอเคเอาแต่พอเดียวกันละเออ
เอาแต่บอลนั่นแหละครับเออนั่นแหละ
เรื่องตอนนี้จะพูดอยู่
นั่นที่พอดีดอกพูดเข้าไป
เอาเอาต้องทางก็ต้องเข้าทางเลย นี่มันปีก
ตอนนี้ก็ขุดไปเรื่อยๆฮะ
มุดปีก
เดี๋ยวให้เจ้าของเขา ซ่อมปากหลุมก่อน ฮะ เดี๋ยวจะ เอาลงแล้วมันจะไม่ติดนะเพราะว่าวัดแล้วเมื่อกี้นี่มันสามสามท่อไม่ได้นะสามบ่อไม่ได้ต้องขยายหลุมอีกนะฮะขยายฐานมัน
Okay.
เพราะว่าแมคโครจกขุดลงไปเนี่ยมันนั่นอยู่ มันกว้างแต่ข้างบนฮะข้างล่างมันจะ ติดนะมันจะมันจะแคบนะ บ่อที่สองครับเดี๋ยวเราวางฐานให้มันครบสามบ่อซะก่อนนะมันจะได้กะระยะให้มันถูกนะฮะ
Okay.
อ่ะจัดเลยครับจัดเลย เออเออ หดคอเขาเนี่ย พอ ก้มก้มก้ม ก้มลงเลยก้มลงเลยเดี๋ยวหมุนตะขอไปข้างนอกก็เด้อ หมุนท่อไปเลย หมุนตะขอไปข้างนอกก่อนมันจะปลดบ่ได้
Okay.
อ่านั่นแหละครับ อ่าพ่อนั่นละ ดันเข้าไปดันเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันดันออกไปข้างนอกดีกว่าผมว่า มันยังซีพอดี ไม่ต้องติดกันหลายครับ อ้าวลงสลิงลงสลิงลง สลิงลงสลิงลง สลิงลงสลิงลง อืมเดี๋ยวลงมาทางพุ่นอยู่ อยาก อยากลงลองพุ่นนี่ขึ้นโยมมาแล้วครับผม
Okay.
ไปขึ้นโยมแกนนี้ก่อน เพราะดินมันยังอ่อนอยู่พอดีแหละเออนั่นแหละ อ่าพอก่อนครับพอก่อน เดี๋ยวท่อต่อไปมันจะติดโพด มันติดกันโพด ตัวนี้เขาโยมลงมาที่บติดกันพอดีบ่นี่ ก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมท่อไอ้ ข้างล่างนะเหลือแต่ท่อสุดท้ายนะฮะที่มีฝาปิดนะเดี๋ยวเราจะเอาไปลงวางไว้ข้างบนกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะ เพราะว่าก็ไม่ไม่ตัวนั่นแหละ เอาไม้ตัวนั้นมาวัดปากมันแล้วก็ลงไปไปแต่งเบิ้ง
Okay.
ตัวนี้ฝนมานี่ สิบ่ได้ถมอีกบ่สิบ่ได้ขุดอีกบ่หรือจังได
ไหน
อันนี้แหละนี่ฝนถ้าฝนมานี่มื้อแรงนี่
โอ้โป๊กไว้เห็นนะ
ปกไว้ก่อนบ่ครับเอาได้ปกฮะ
เดี๋ยวสังกะสีผ่าเต้นเนี่ย
โอ้โอ้ปาเต้นนะ
สังกะสีผมนะ โอ้โห โป๊กไว้
ปกไว้ซะก่อนเนาะมื้ออื่นก็แล้วดอก <laughs> แต่ว่า
โป๊กไว้โป๊กไว้ช่วงช่วงนั้นก็สิตอนบ่ายก็สิมาถมให้มัน
อ่าอ่าอ่า
จักหน่อย
เพราะว่าถ้าบ่ถมนี่ผมย่านอย่างเดียวคือมันสุดลง
Okay.
อันนี้นี่อันอันฐานนี่คือกันมันสิสุดลงมันสิทอมันสิล่มลงมา มันต้องถม ครับพวกนี้ก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ทับทับทับลงมา บ่ซั้นก็เอาไม้หาไม้มาค้ำมัน ไม้ไผ่มาค้ำค้ำทอไว้ ถ้าย่านฝนตกมาใส่ เพราะว่าตัวนั้นมันคือสิบ่ล่มมาทางนี้ดอกมันสิเพราะมันคาทอตัวนี้อยู่นะมันสิล่มมาทางพุ่นล่ะถ้ามันสิล่มถ้าฝนมาลงนะ ถ้าฝนบ่ลงมีปัญหา
Okay.
โป๊กไว้นะมือแรกก็โป๊กไว้พ่อ
ครับครับ ปกไว้ดีที่สุด โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเอาท่อมาลงนะยังเหลืออีกบ่อหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะมาลงทีหลังนะ
Okay.
ตอนนี้ก็รู้จักทางมาแล้ว รู้จักช่องที่รถจะเข้ามานะ ก็งวดหน้าน่าจะเข้าร่องนี้นะนี่ น่าจะเข้าร่องนี้แหละ เพราะว่าร่องนู้นมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าเอาเข้าร่องนู้นเพราะว่ามันจะไม่ถึงท่อ ท่อสุดท้ายนะ ท่อสุดท้ายท่อนู้นมันจะไม่ถึงก็เลยเอามาเข้าร่องนู้น
Okay.
โอเค วันนี้นะก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจในงานแนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ